คุณผู้ชมคะในช่วงสรรหามาเล่าค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปทำความรู้จักกับกลุ่ม YEC พิษณุโลกกันนะคะตลอดจนกิจกรรมที่น่าสนใจของเขาในการส่งเสริมภาคการเกษตรในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะและผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นะคะสองท่านด้วยกันค่ะท่านแรกนะคะคุณอนุชาวิบูลย์วัฒนกิจประธาน YEC พิษณุโลกท่านที่สองค่ะคุณณัฐพิชาศิระอัศววัฒน์นะคะรองประธาน YEC พิษณุโลกนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะขอ
สวัสดีครับคุณโฮป
สวัสดีคร
อนุญาตเรียัก
และคุณแนน
บ
ใช
นะฮะทั้งส่องท่านประธานและก็รองประธาน
ค่ะ
YEC ก่อนอื่นเนี่ยหลายคนที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ก็กำลังเอ๊ะ
ใช่ค่ะ
YEC เนี่ยเราได้ยินทุกจังหวัดมีกลุ่ม
ค่ะ
YEC
อืม
อืม
หมดทุกที่เลยนะฮะ YEC คืออะไรครับ
ครับผม YEC นะครับเราเป็นกลุ่มของผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับผมก็จะมีอายุตั้งแต่นะครับ ไม่เกิน 40 ปีนะครับผมท
อืม
ค่ะ
ี่เราอาจจะเป็น Gen 2 Gen 3 ก็ได้นะครับเนาะที่มาสืบทอดกิจการของคุณพ่อคุณแม่และเรามารวมตัวกันครับ
อือหือ
อืม
เมื่อเรามารวมตัวกันนะคะสิ่งที่เราทำในกลุ่มคืออะไรบ้างภารกิจต่างๆเชิญค่ะ
โอเคครับผมก็สิ่งที่เราทำนะครับเราก็จะมี ในส่วนของกิจกรรมในการพัฒนาตัวเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการช่วยเหลือสังคมครับ
อืม แล้วปัจจุบันมีสมาชิกในกลุ่มมากน้อยขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะแล้วส่วนมากเป็นผู้ประกอบการด้านไหนอะไรยังไงบ้าง
โอ้สมาชิกปัจจุบันนะครับที่เรา active อยู่เนาะก็จะมีอยู่ถึงประมาณ60กว่าคนเลยนะครับ
อือหือ โอ้โห
อืมครับผม
60 คนเลยมาจาก
ครับผม
ทุกธุรกิจเลยไหมคะ
ใช่ครับมาจากทุกธุรกิจเลยครับในจังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะ
ครับคุณแนนครับโดยปกติแล้วเนี่ยการรวมกันของพวกเราเนี่ยนะครับ การสมัครสมาชิกหรืออะไรอย่างไงเนี่ยนะฮะเราไปสรรหามาอย่างไงครับหรือว่าใครที่ต้องการวันนี้ชมรายการของเราแล้วเนี่ยเขาก็เป็นผู้ประกอบการเหมือนกันและเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่รับช่วงมาจากคุณพ่อคุณแม่
อือหือ อ่า อืม อือหือ
ค่ะ
อยากจะมาเข้ากับชมรมของเราอะไรเงี้ยฮะต้องมาติดต่อทางไหนอย่างไรฮะ
อืม
คือเนื่องจากว่าของ YEC เราอะนะคะก็เราจะมีต้นสังกัดเป็นสังกัด
อา
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็คือ
ค่ะ
อ่าใช่แล้ว
หอการค้า
อือฮ
อืม
นะคะหอการค้า
ึ
YEC เนี่ยเราก็จะเป็นกลุ่มลูกหลานผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ลงมานะคะแต่ละปีค่ะเราจะมีการเปิดรับสมัคร
อืม
อืมใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะประธานเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่นะคะก็จะเป็นบุคคลที่มีธุรกิจหรือว่า
อือฮึ
ทุกภาคส่วนในเรื่องของการทำธุรกิจหรือทุกภาคการเกษตรก็ได้ถูกต้องไหมคะ
อืมได้ครับ
อืม
ในแต่ละปีค่ะก็สามารถที่จะถ้ามีความสนใจสามารถที่จะสมัครกับหอการค้าและ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
YEC ของเราได้ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ครับ
อืมก็จะเป็น
ก็จะได้เป็นสมาชิกของสองภาคส่วนเลย
ใช่ แล้วเราจะเป็นกลุ่มที่ขับเคลื่อนดำเนินธุรกิจไปพร้อมๆกัน
ถูกต้องค่ะ
อา
อย่างคุณโฮปและคุณแนนเองเนี่ยก็ทำธุรกิจอยู่อย่างคุณโฮปทำอะไรยังไงอยู่ฮะ
ผมทำศูนย์บริการยางรถยนต์อยู่ครับ
อาคุณแนนล่ะคะ
อืมครับผม
ค่ะของแนนจะทำในส่วนของการ training ค่ะเป็นที่ปรึกษาผู้บริหารแล้วก็
เป็นโคช
อืม
องค์กรใช่ค่ะทำ training ในเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็
อะไรอย่างงี้อา
ครับ
การให้บริการค่ะ
อา
ครับคราวนี้เองเนี่ยพอเรามารวมกันเป็น
ค่ะ
YEC แล้วครับถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของภาคธุรกิจก่อนเรามีการช่วยเหลืออย่างไรกันบ้างครับ
อืม
อืม
ในกลุ่มของเราเนี่ยฮะ
หมายถึงในเฉพาะกลุ่มเราใช่
ใช่ใช่เฉพาะกลุ่มของเรา
ค่ะ
ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเราก็อย่างแรกเนาะก็ในส่วนของการพัฒนาตัวเองอย่างที่บอกนะครับบางครั้งหลายๆทีถ้าเราแบบจะจ้างโค้ชระดับประเทศสมมุติเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เราก็ถ้าเกิดผมธุรกิจผมคนเดียวเนี่ยแน่นอนอาจจะจ้างไม่ไหว
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเรารวมๆกันโอเคเราสามารถรวมกัน
ค่ะ
อือฮึ
มา จ้างโค้ชแล้วก็มาสอนเราได้อย่างเงี้ยครับ
อา
ค่ะเราได้รับการ support ทั้งจากทั้งหอการค้าเองนะคะแล้วก็ YEC ส่วนกลาง
อะ
อืม
ในการทำ
ฮะ
training หรือว่าการให้ความรู้
อือฮึ
นะคะจะเป็นเรื่องที่ครอบคลุมไม่ใช่เรื่องของการทำธุรกิจอย่างเดียว
ใช่ใช่
อืม
บางครั้ง
ครับ
อืม
เราก็จะได้รับความรู้ในเรื่องของการเทรดต่างๆ
ครับ
อืม
คริปโตหรืออะไรก็ตามที่ทันสมัยหรือว่าทันต่อเหตุการณ์เรา
อืม ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็ได้รับการพัฒนาตัวเองจุดนี้ด้วย
ใช
พัฒนาไป่เรื่อยๆนั่นเองนะคะขออนุญาต
ใช่ค่ะ
สอบถามนิดหนึ่งนะคะในช่วงโควิด -19 นะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะ
ผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเป็นยังไงกันบ้าง
อืม
เล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบเป็นยังไงแล้วก็ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคจับมือกันเดินมายังไงคะ
โอเคได้เลยครับก็แน่นอนเนาะคงไม่
ค่ะ
ต้องบอกว่าธุรกิจส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้สิ่งที่เราทำก็คือ1เนาะเราก็ช่วยกันให้กำลังใจกันนะครับ
ครับ
หนึ่งเลยเติมใจก่อน
แล้วก็2ก็คือ เราหาในวิธีการว่าเอ๊ะแล้ว solution เราล่ะเราจะแก้ไขเราจะผ่านพ้นไปได้ยังไงเราจะทำการตลาดออนไลน์ไหมเราก็
อืม
ค่ะ
อืม
เอาความรู้เนี่ยมาแบ่งกันปันกันครับ
ค่ะ
ก็มาแชร์
ใช
ค่ะ
กันนะคะก็ดูแลกันนั่นแหละ
่ครับใช่
แบ่งปันในเรื่องความรู้เราก็ช่วยกันหาโอกาส
ใช่ครับ
อา
มาเติมเต็ม
อืม
สำคัญ
กันด้วย
ใช่
ครับ
ค่ะ
ใช่
ทราบว่า
อืม
ค่ะ
นอกจากในพื้นที่จังหวัดเดียวกันเองแล้วเนี่ยกลุ่ม
ค่ะ
YEC เขาจะมีการประสานงานกันระหว่างข้ามจังหวัดด้วยเพื่อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
อาใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อย่างที่แนนใส่เสื้อมาวัน
อืม
ค่ะอือฮึ
นี้ค่ะ เราจะมีโครงการหนึ่งที่ชื่อว่า Connect North นะคะเป็นการ
เป็นยังไงคะ
รวมกลุ่มสร้างความสัมพันธ์หอการค้าและ YEC 17 จังหวัดภาคเหนือ
โอ้โฮ
อืม
นะคะ ดังนั้นเนี่ยโครงการดีๆของแต่ละจังหวัดค่ะ
ค่ะ
เราจะมาแชร์กันทำร่วมกันและต่อยอดให้เกิดประโยชน์
ครับ อืม
ก็จะไม่ใช่เกิดประโยชน์เฉพาะเพื่อนสมาชิก
ครับ
ใช่
ในกลุ่ม YEC เท่านั้นนะคะ
อือฮึๆ
อย่างกรณีนี้
ค่ะ
ที่เราได้เห็นกันนะคะ
อา ครับครับ
มะม่วงนะคะเราส่งเสริมภาคเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก
อือฮึ ค่ะ
นะคะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย พิษ โควิด
โควิด-19
เนาะก็การส่งออกหรือปัญหาต่างๆ
อืม
อือฮึ
ก็เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
17 จังหวัดร่วมมือกัน แล้วก็เกิดเป็นโครงการนี้ ซึ่งเดี๋ยวท่านประธานจะพูดใน ใกล้ๆนี้นะคะ
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ให้เล่ากับรายละเอียดของ
ใช
ใช่ค่ะที่นี้เนี่ยเราก็จับมือกัน
โครงการนะฮะ
อือฮึ
เราก็ช่วยเหลือภาคการเกษตร เราก็จะเริ่มจากการที่ส่งเสริมเกษตรกรในจังหวัดพิษณุโลก
อา
แต่ทีนี้ในส่วนของ Connect North ค่ะ 17 จังหวัด
อืม
อืม
นะคะ พอโครงการดีๆมันเกิดขึ้นใน1จังหวัด
อือฮึ
จังหวัดอื่นๆเห็นแล้วนำไปต่อยอดได้
ครับ
โอ้ดี
อืม
แล้วก็เกิดเป็นความร่วมมือในภูมิภาคและ
จัง อืม
ครับ
ต่อยอดในด้านของประเทศด้วยค่ะ
อา
อา ครับ
ส่งไม้ต่อให้คุณโฮป
อา พูดถึงโครงการนี้เกริ่นมาเสียขนาดนี้
ค่ะ
<laughs> ใช่
แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ให้คุณโฮปเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าโครงการที่เราทำณตอนเนี้ยครับมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ได้เลยครับในส่วนของที่มาที่ไปเนาะของทางวันพิษณุโลกนะครับวันพิษณุโลกเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับผมที่
ครับ อืม
เนื่องจากเราเล็งเห็นปัญหาเนาะว่าเกษตรกรของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย แน่นอนมีกำลังการผลิตมีความรู้มีโน้ตฮาวในการปลูก
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ทุกท่านที่จะมีความรู้ในด้านการตลาดแล้วก็ในเรื่องของ
การตลาด
อืม
มาตรฐานต่างๆเนาะ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทางวิสาหกิจชุมชนวันพิษณุโลกนะครับก็เลย เราก็จะเข้าไปช่วยเหลือในส่วนนี้แทน
อืม
ครับ
อืม
นั่นก็คือ1เราช่วยหาตลาดให้เนาะ
อา
ค่ะ
สองก็คือในส่วนของด้านมาตรฐานนะครับว่าทำยังไงถึงจะส่งออกได้ต้องมีมาตรฐานอะไรบ้าง
อา
ครับ
เรามีสมาชิกที่เป็น YEC เนี่ย
ค่ะ
ถึงขั้นว่าไปสอบใบ certificate เพื่อที่เขาจะเป็นคนที่
อืม
โอ้โฮ
สามารถให้ certificate กับส่วนนั้นได้เลยว่า
ค่ะ
อืม
นี้ผ่าน
อืม
มาตรฐานนะครับอย่างเงี้ยฮะ
อ
ครับผม
ในการส่งออกครับผม
ืม
ค่ะ
และตอนนี้เองเนี่ยอย่างในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกผลไม้อะไรยังไงบ้างครับที่เราเริ่มมีการทำในโครงการนี้แล้วอะครับ
โอเคก็จริงๆมะม่วงเนี่ยเป็นรอบที่2แล้วนะครับเราเริ่ม
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะ
โอ
ครับครับ
ค่ะ
้
ครับผมและต่อมาก็จะมีทุเรียนครับที่เราก็เข้าไปช่วยในลักษณะนี้เช่นกันเนาะ
อืม
อ
ครับผม
จริงๆต้องถามก่อนเลยว่าเราเคยทราบกันไหมคะว่าพิษณุโลกอะ
า ค่ะ
อืม
ค่ะเป็นแหล่งส่งออก มะม่วง
มะม่วงใช
มะม่วงน้ำดอกไม้สี
รายใหญ่ที่สุดของ
่
ทองใช่
อืม
ประเทศไทย
ใ
ใช่ฮะ
นะคะก็อาจจะมีหลายๆท่านที่ยังไม่ทราบทีเนี้ยพอเกิดวิกฤต
ช่ๆ ถูกต้อง อือฮึ
ของโควิดเนี่ยทำให้เกษตรกรเนี่ยคือ shutdown เลย
ใช
อืม
ตลา
่
อืม
ดการส่งออกมันดับมันปิดไปเลยนะคะ
ครับ
แล้ว
ทีนี้เนี่ยนอกจากการที่เราจะไปให้ความรู้หรือเพิ่มมาตรฐานให้กับพวกเขาแล้ว
อืม
อือฮึ
เนี่ย เราก็ไปช่วยหาช่องทางในการจัดจำหน่ายในประเทศแทน
ใช่ค่ะ
อืม
อืมใช่
นะคะ
แล้ว
ครับ
ใช่
พอเราไปช่วยเหลือณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ก็ดีต้องบอกว่าเราช่วยในเรื่องของการขายเนี่ยไปได้หลายตันเลยนะครับ
เราร่วมมือกับหลายภาค
อืม
อืม
ส่วนด้วย
ใช
ใช่ใช่
เนาะ
่
ค่ะ
ใช่ครับอย่างเช่นในงานที่เราได้ไปร่วมนี้เนาะเราก็จะมีสภาอุตสาหกรรมด้วยแล้วก็
ใช
ค่ะ
่
ต้องขอบคุณทางเซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลกด้วยนะครับเนาะที่ได้
ใช่ค่ะ
จัดงานมะม่วง
ใช
ใช่ครับ
ตรงนี้ที่ผ่าน่มาอ๋อ
ใช่ค่ะ
ให้พื้นที่ในการจัดงานมะม่วงขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
อืม
บรรยากาศที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะเพราะว่าเห็นว่าโอ้โฮมะม่วงที่คัดสรรไปเป็นมะม่วงดีเกรดพรีเมียมปกติเนี่ยไม่ได้ทานเพราะว่าส่งนอกแต่ปี
ใช
ใช่
นี้มีพรี่เมียมแบบนี้ให้รับประทานกันบรรยากาศย้อนกลับไปเป็นยังไง
ครับ
อืม
บ้างคะ
ก็มีผู้คนให้ความสนใจเยอะแยะมากเลย
อืม
ค่ะ
นะครับเนาะต้องบอ
ครับ
มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
กว่า อืม ใช่
ค่ะ
ให้เกียรติมาร่วมงานด้วยนะ
ใช่ให้เกียรติมาร่วมงานด้วย
ครับ
คะแล้วก็ประชาชนให้ความสนใจแล้วก็
อืม
มาชมแล้วก็มาเลือกซื้อกันเกษตรกร happy ประชาชนผู้รับประทานผลไม้เกรดส่งออกก็ happy ค่ะ
อาครับผมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมแยกถามเป็น2ส่วน1ล่ะ
อืม
อือฮึ
ได้เลย
คือในส่วนของเกษตรกรถ้าเกิดเขารับชมณตอนนี้
อืม
อะฮะ
อยู่นะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกมีผลผลิตออกมาอาจจะเป็นนอกเหนือจากมะม่วงก็ได้อยากให้ทางกลุ่มของเรานะครับเข้าไปช่วยเหลือหรือรับคำแนะนำเนี่ยเขา
อืม
ค่ะ
ต้องติดต่อมาทางไหนอย่างไรครับ
อืม
โอเคสามารถติดต่อได้ทางหน้าเพจวันพิษณุโลกเลยนะครับ
อา
ค่ะ
อืม
ครับผม
วันนี่คือ ONE หรือว่าวัน
ใช่เป็นภาษาอังกฤษครับ
วันวันหนึ่งนะ
ONE
วันหนึ่งนะคุณผู้ชมค่ะก็
ครับผม
ครับ
สามารถเข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็กิจกรรมต่อจากนี้จะเป็นอะไรบ้างคะเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ผลผลิตทางการเกษตรพิษณุโลกคือมีเยอะมากจริงๆค่ะ
อืมครับ ก็ต่อจากมะม่วงเนาะก็จะมีที่กำลังศึกษานี้แย้มๆนะจริงๆเขาก็
ค่ะ
<laughs> ยังไม่ได้ official
เป็นความลับอยู่ใช่ไหม
เรายังไม่ได้บอก
เนาะเป็นความลับอยู่ใช่ครับ
อ่ะคราวนี้
ก็จะมี
ค่ะ
ครับผม
ครับผมในส่วนของทุเรียนเนาะต่อยอด
ค่ะ
อา
แล้วก็
อ่า
ทุเรียนขายง่ายอยู่แล้ว
อ่
อื
หลงรักไทย
าใช
ม
อะไรอย่างงี้บ้าน่
ค่ะ
ครับ
เรา
แวบๆเหมือนเห็นจะเป็นเงาะด้วยนะครับอ่
อ๋อ
มีเงาะ
อ๋อ
เงาะซับไพวั
ด้วย
า
น
อ่
ใช่แล้วค
อร่อยมากเงาะ
า
รับ
ที่นี่เขาจะมีความร่อนความกรอบที่แตกต่างจากที่อื่นกินที่อื่นนะคะเนื้อเนี่ยจะติดเม็ดแต่ที่นี่ร่อนไม่ติดเม็ด
ร้อนมาก
ใช่แล้ว
แน่นอน
แฟนพันธุ์แท้ค่ะ
แฟนพันธุ์แท้แน่ๆค่ะคุณผู้
จริงๆต้องบอกว่าจริงๆ
แฟนพันธุ์แท้ผลไม้พิษณุโลกนะ
ชมค่ะ ใช่แล้วค่ะจะ
ผลไม้พิษณุโลก
อ่ะคราวนี้เมื่อกี้ที่ผมถามในส่วนของเกษตรกรไปแล้ว
เป็นธิดาแล้วเนี่ย อืม
อืม
คราวนี้เองนะคุณผู้ชมที่เป็นผู้บริโภคแล้วก็เอ้ยมีโครงการแบบนี้ดีเขาก็ต้องการเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาซื้อผลไม้ดีๆ
ค่ะ ค่ะ
อืม
มาสนับสนุนเกษตรกร เขาจะติดตามไงได้บ้างครับว่าช่วงนี้จะมีอะไรมาขายหรือเขาต้องเดินทางมาที่ไหนอย่างไรกันบ้าง
อืม
เพื่อจะมาซื้อผลไม้เหล่านี้หรือแม้กระทั่งเป็นผู้ที่เป็นตัวแทน
อืม
อืมครับ
เป็น ธุรกิจที่แบบรับผลไม้ไปขายอย่างเงี้ยนะฮะเขาต้องมาติดต่อยังไงบ้างอะครับ
อืม
โอเคก็สามารถติดต่อได้2ช่องทางนะครับผมก็คือทางหน้าเพจวันพิษณุโลกเนาะกับอีกช่องทางหนึ่งก็คือคุณสมัครเป็น YEC หอการค้านะครับผมจังหวัดไหนก็ได้คืรับ
อ ม
อ๋อ
เพราะว่าข้อมูลข่าวสารพวกนี้จะถึงกันหมดครับ
อ
อืมครับ
เรามีการ
า
ผม
ประชาสัมพันธ์งานของเราเนี่ยทั่วทั้งประเทศเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็
อ่า
ครับ
ไวๆนี้มีงานอะไรต้องการประชาสัมพันธ์เชิญได้เลยนะคะ
อ๋อโอเคครับผมก็ในส่วนของกิจกรรมที่เราจะทำต่อไปเนาะเรามีโครงการ Green Ranger นะครับ
โอ้
ใช
ครับ
เป็นยังไงคะเล่าให้
ผม
่ค่ะ
ฟังหน่อย
Green Ranger นะครับคือโครงการที่เราได้เข้าไปที่โรงเรียนเพื่อปลูกฝังน้องๆในเรื่องของ การรักษาสิ่งแวดล้อมครับ
อืม
ค่ะ
ยอด
นี่นะฮะอย่าง
อืม
อ
ในภาพที่เห็นเนี่ยนะคืรับเราก็จะมี
ม
ใช่ค่ะ
การลงพื้นที่ตามโรงเรียนต่างๆในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ
เราลงพื้นที่ไปทำอะไรกันบ้างฮะ
อืม
เราก็จะมีฐานต่างๆนะครับที่ให้ความรู้กับน้องๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า
ค่ะ
ครับ
อืม
ในเรื่องของการจัดการขยะนะครับผม
อา
แล้วเราก็พยายามจะเพิ่มเติมในส่วนของการรักษาสิ่งแวดล้อมในเรื่องอื่นเช่นไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าสัตว์ป่าเองก็ตามครับ
ค่ะคุณแนนคะคือเราทำมาอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะครั้ง
อืมครับ
ค่ะ
นี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ค่ะ
ครับ
โอ้โฮแล้วก็เวลาลงพื้นที่ไปเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
คือเราเริ่มทำกันมาตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดที่ผ่านมานะ
อือฮึ
ครับ
คะแล้วก็ทุกโรงเรียนให้ความร่วมมือจะเห็นว่าเราเข้าไปให้ความรู้ตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆเลย
ค่ะใช่สำคัญ
บางทีเขาไม่ทราบด้วยซ้ำว่าการจัดการขยะการแยกขยะหรือขยะแต่ละแบบมีประโยชน์อย่างไร
อืม
อืม
นะคะแล้วก็เราให้ความรู้ในเรื่องของแยกขยะแล้วบางอย่างเนี่ยขยะบางอย่างเกิดเป็นมูลค่าด้วย เขา
อ๋อ
ครับ
สามารถแยกขยะเพื่อนำไปจำหน่ายต่อนะคะต้องแจ้งก่อนเลยว่าGreen Ranger ของเราอะค่ะเป็นโครงการที่เราทำ
ค่ะ
business pitching ในระดับประเทศมาแล้ว
อา อือฮึ
อืมใช่ใช่
นะคะแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ย เราได้รับรางวัลมาแล้วก็สามารถนำมาต่อยอดทีนี้เนี่ยเรามี support เนาะคุณโฮป
อืมใช่ใช่ครับ
support เป็นในเรื่องของผู้ที่สามารถให้ความรู้ในเรื่องของราคาขยะได้ค่ะ
โอ้โฮดีม
อืม
ทีนี้เนี่ย
าก
ครับ
เด็กๆเขาก็จะไม่ได้ให้ได้ความรู้แค่ว่าขยะแยกอย่างไรอันไหนมีประโยชน์ต่อยอดได้
อืม
สร้างเงินได้
ใช่
ชอบตรงนี้จะได้มีเงินออม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าอ้อมเป็นครูหรือว่าคุณครูเขาชมรายการของเราอยู่อยากให้พี่ๆเนี่ยเข้าไปจัดกิจกรรมดีๆที่โรงเรียนติดต่อมาได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ได้เลยค่ะที่เพจ YEC พิษณุโลกค่ะ
ครับผมอ่ะ
อืม
ไปได้หมดทุกอำเภอนะ
ครับทิ้งท้ายแล้วนะครับให้คุณฮบแล้วกันครับได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของเราหรือโครงการสนับสนุนด้านการเกษตรครับ
ยินดีเลยค่ะ ค่ะ
โอเคครับผมก็สำหรับเกษตรกรท่านใดเนาะที่สนใจอยากจะให้ทางวันพิโลกเนี่ยเข้าไป
ครับ
ค่ะ
support ด้านใดนะครับก็สามารถติดต่อได้เนาะทางเพจหรือว่า จะมี ทางทายาทธุรกิจท่านอื่นๆนะครับที่สนใจเห็นกิจกรรมแล้วดีอยาก
ค่ะ
ครับ
เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อเข้ามาเป็นสมาชิกได้ที่หอการค้าจังหวัดพิษณุโลกครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณโฮปขอบคุณคุณแนนค่ะ
อ่าครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากคร
ขอบเป็นกำลังัใจให้ด้วยนะคะจะได้มีพลังไปช่วยพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่บ้านเรากันค่ะสู้ๆนะคะ
บ ครับผมขอบพระคุณค
ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาลงกันแล้วครับกับรายการห้องนั่งเล่าเราทั้ง4คนพร้อมทีมงานทุกท่านต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
รับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันจันทร์ถึงศุกร์